วัสดีค่ะ FC ของพี่กุ้งที่รักนะคะ วันนี้เราเจอสิวอุดตันสวยอีกแล้วนะคะ ลูกค้าที่มากับพี่กุ้งชอบตกใจว่าพี่กุ้งชมว่าสิวสวยนะลูกนะ เพราะพี่กุ้งอยู่กับวงการสิวลูกพี่กุ้งจะรู้ว่าหัวสิวไหนสวยไม่สวยนะลูก ถ้าสิวอันไหนสวยๆพี่กุ้งก็จะมาทำคลิปให้เราได้ดูกันนะลูกนะ นิดหนึ่งนะลูกนะ น้องกด เป็นครั้งแรกน้องบอกว่าน้องไม่กล้ามานะคะเพราะน้องกลัวว่าพี่กุ้งหาสิวน้องไม่เจอนะลูก เป็นเม็ดๆเลยลูก อันนี้กดออกแล้วน้องจะหาย แล้วน้องจะบอกได้เลยว่าน้องจะชอบเลยลูกการกดสิวนะลูกนะ เพราะว่าน้องจะรู้ว่า รู้งี้ หนูมากดตั้งนานแล้วค่ะพี่กุ้ง อย่างนี้เลยค่ะลูก การกดสิวไม่ได้น่ากลัวนะลูกนะ เจ็บนิดนึง <laughs> แต่จบลูกเชื่อพี่นะคะ ไอ้ที่เป็นปูดๆนูนๆเนี่ย หายเลยลูกนะคะ พี่กุ้งใช้เวลากดไม่นานลูกแป๊บเดียวนี่จะเสร็จแล้วลูก นิดนึงนะคะ ไม่เกิน3นาทีอะเกรงนิดนึง ไม่ต้องเกรงลูกหายใจลึกๆนะคะ คือเขาเรียกครั้งแรกของน้องเนาะอาจจะนิดนึงนะคะ โอเคค่ะลูก ใจลึกๆ เห็นไหมออกทุกเม็ดเลยลูก นะคะ โอเค นะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กุ้งไม่ลืมเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะทำความสะอาดผิวแล้วก็ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ ช่วยเช็ดทำความสะอาดผิวลดความมันกระชับรูขุมขนนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวผิวนี้ใช้ตัวยางลบค่ะลูก เพราะตัวยางลบจะป้องกันผิวของลูกค้าไม่ให้เป็นแผลเป็น แล้วก็ไม่ทิ้งรอยดำจากสิวนะคะ มาร์กลดรอยแดงของผิวนะคะ ด้วยอะโลเวรานะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ สารเคมีสารตกค้างที่อยู่ใต้ผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้นะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างดีมากๆนะคะ ป้องกันผิวของเรานะคะ แล้วก็สร้างผิวของเรานะคะ ให้แข็งแรงลดการเกิดสิวใหม่นั่นเอง เจอกันอีกฝั่งข้างหน้านู้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ